สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวผลงานครับ สูบมือแปดมิลและปืนยิงปลา นะครับ มี เจ้าของหมดแล้วนะครับ มีทั้งงานท้ายดิบ แล้วก็พร้อมยิงครับ สูบมือแปดมิล อันนี้เป็นปืนยิงปลานะครับ ระยะชักสั้นๆ ไม้ขี้เหล็ก ไม้ขี้เหล็ก2ตัวนะครับ อันนี้ไม้ กระพี้เขาควายครับ อันนี้ไม้ชิงชันครับ หรือไม้เกล็ดครับ เดี๋ยวเราลองมา ชมผลงานการยิงนะครับ
ที่เลยอ่ะ
โอเคครับ มาลองดูผลงานการยิงนะครับ ระยะประมาณ 10 เมตร โดนไป1นะครับ รอบอกดูบอก ต่อไปนะครับ
รูปได้ละ
บอกต่อไปนะครับ
ยังสอดไส้เลย ไส้นอน
เล็ง ท่อนะครับ เฉียดนิดนึงครับ แก้ตัวใหม่ครับ เป็นขวดน้ำก็ได้ โดนนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ครับ จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ